สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดแพปลาน้ำจืดตลาดไทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ หรือว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ครับผมนะครับ เป็นอาคารนะครับ แพปลาน้ำจืดนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผมครับ ใหญ่มากครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศแพปลาน้ำจืดตลาดไทครับผมนะครับ ร้านเจ๊ฟ้าตลาดไทครับผมจำหน่ายนะครับปลาช่อนนาปลาช่อนเลี้ยงปลาช่อนแล่ปลาช่อนหั่นนะครับ รับสั่งนะครับปลาโต๊ะจีนนะครับ ผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผม แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศ ตลาดนะครับแพปลาน้ำจืดนะครับ ผมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผมนะครับ ร้านเจ๊ฟ้าตลาดไทครับผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ ผมทำ YouTube นะครับ ช่องประสงค์นนแก้วครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนี่ครับกิโลกรัมละ80 บาทครับผมนะครับ ปลาช่อนสวยๆนะครับปลาช่อนนาสดๆสวยๆครับผมดูครับผมนะครับนี่ครับ กิโลกรัมละ90 บาทครับผม เป็นไซส์ใหญ่นะครับผมนะครับ ไซส์ใหญ่เกรด A เลยครับผมนะครับดูครับผมนะครับ ตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บ ถูกที่สุดนะครับผมที่ตลาดไทครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าปลาช่อนนา แพปลาน้ำจืดนะครับผม ที่ตลาดไทที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บ ถูกที่สุดครับผมนะครับ ร้านเจ๊ฟ้านะครับ ผมตลาดไทครับผมนะครับ บริการนะครับผม ขายปลาช่อนนานะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดครับผมนะครับ ไซส์นี้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้นะครับผมนะครับ ไซส์เผานะครับผมไซส์เผาไซส์ย่างนะครับไซส์ต้มยำนะครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายนะครับผมนะครับ ราคาให้เลือกครับผมนะครับ ไซส์นี้จะเป็นไซส์เล็กหน่อยครับผมนะครับกิโลกรัมละ60 บาทครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นแล่แล้วหั่นแล้วก็มีนะครับผมนะครับนี่ครับ60 บาทจ้านะครับผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับผมนะครับ100 เดียวจ้า100 เดียวนะครับผมนะครับนี่ครับ พร้อมที่จะไปปรุงอาหารได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดครับผมนะครับ ได้เลยครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับผม บรรยากาศตลาดแพปลาน้ำจืดตลาดไทที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับผมนะครับ แล้ววงเล็บถูกที่สุด ร้านนี้ร้านเจ๊เดือนครับผมจำหน่ายปลาดุกปลาช่อนนะครับผมจำหน่ายรับซื้อรับทำแปรรูปครับผม เจ๊เดือนตลาดไทนะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้เลยครับผม มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ ปลาดุกรัสเซียนะครับผมนะครับ มีมากมายหลากหลายไซส์หลายเกรดครับผมนะครับ ไซส์นี้ก็จะเป็นไซส์แกงนะครับไซส์แกงไซส์ย่างครับผมนะครับไซส์ใหญ่ครับผมนะครับ จะเป็นไซส์นี้ครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายราคาหลายร้านให้เลือกครับผมนะครับ ถูกอกถูกใจร้านไหนก็ขอเชิญได้เลยนะครับที่ตลาดแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับยุคปรับปรุงโฉมใหม่ครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับมีเยอะแยะมากมายหลากหลายร้านนะครับให้เลือกครับผมครับ ร้านนี้เป็นร้าน เจ๊มาเรียมครับผมรับซื้อจำหน่ายปลาดุกปลาช่อนครับผมมาเรียมตลาดไทนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมแคปหน้าจอมาได้เลยครับผม ไซส์นี้เป็นไซส์ย่างครับผมนะครับ4ตัวโล5ตัวโลครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผม ตลาดไทยินดีต้อนรับนะครับตลาดไทยุคปรับปรุงโฉมใหม่นะครับผมนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันพฤหัสบดีที่3ตุลาคมนะครับปีพุทธศักราช2567นะครับ ไซส์นี้เป็นไซส์แกงไซส์ทอดนะครับผมนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับปลาดุกรัสเซียนะครับเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ มานี่เลยครับผมนะครับขวัญใจนะครับขวัญใจตลาดไทนะครับ พบกับร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ จำหน่ายปลาช่อนนานะครับที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับ แค่ป้ายไฟก็กินแล้วนะครับผมนะครับนี่ครับ สุดยอดมากครับผมขาประจำนะครับผม ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดไทยุคปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ มาตรฐาน GAP นะครับผมมีใบรับรองใบรับประกันจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผม แสบนะครับร้านแสบแพปลาตลาดไทนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศ ตลาดแพปลาน้ำจืดตลาดไทที่ใหญ่และเยอะที่สุดนะครับยุคปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ สุดยอดนะครับตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุด ที่ตลาดไทครับผมนะครับร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไท ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับผม ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องครับผมนะครับนี่ครับ กิโลกรัมละ85 บาทครับผมนะครับผมไซส์นี้เป็นไซส์แปะซานะครับผมนะครับไซส์แปะซา4ตัวโล5ตัวโลครับผมนะครับไซส์แปะซา สุดยอดมากครับผมนะครับเห็นราคาแล้วไม่ต้องตกใจครับผมนะครับ3 ตัวโลอ่ะ2 ตัวโลอ๋อ2 ตัวโลครับผมนะครับสวยสดงดงามครับผมใส่แปะซาใช่ป่ะ ต้มยำได้แปะซาได้ครับผมนะครับแกงส้มได้ครับผมนะครับ2 ตัวโลครับผมนะครับ มีเยอะแยะมากมายครับผมนะครับนี่ครับ สุดยอดครับผม ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผมนะครับช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับผมนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับพามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนะครับ ตลาดไทยุคปรับปรุงโฉมใหม่ครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับสดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคนะครับ มีใบรับประกันใบรับรองนะครับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีใบ GAP ครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมปลาช่อนใหญ่ครับผมนะครับดูครับ ปลาช่อนนาปลาช่อนใหญ่นะครับผมนะครับ ไซนี้ก็ต้องปลาช่อนเผาปลาช่อนย่างครับผมนะครับปลาช่อนเผาเกลือครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับดูครับนี่ครับ ตัวใหญ่มากครับผมนะครับ ว้าวตัวนี้น่าจะไข่แน่ๆเลยครับผมนะครับ ท้องใหญ่มากเลยฮะเนี่ยครับ เพื่อนๆพี่ๆ FC ดูนะครับผมนะครับ ปลาช่อนใหญ่ครับผมปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆครับผมนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลานะครับผมนะครับนี่ครับแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทครับผมนะครับ มาตรฐาน GAP ครับผมนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผมนะครับ แค่ปลายไฟก็กินแล้วนะครับผมนะครับร้านแสบแพปลาใหญ่มากครับผมดูนะครับ ตั้งแต่นู้นเลยครับเสาต้นนู้นเลยนะครับผมนะครับ สุดยอดครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับ90 บาทครับผมนะครับ ปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆครับผมนะครับนี่ครับ90 บาทเท่านั้นจ้านะครับผมนะครับถูกกว่านี้มีไหมครับนะครับผมปลาช่อนย่างปลาช่อนเผาต้มยำปลาช่อนครับผมนะครับ ไซนี้80 บาทครับผมนะครับ2 ตัวโลครับผมนะครับ แปซาได้ต้มยำได้ครับผมนะครับ ไซนี้75 บาทครับผมนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับผม ใส่แปซาครับผมนะครับ75 บาทจ้านะครับถูกกว่านี้มีอีกไหมจ้านะครับผมนะครับ ตลาดค้าปลาช่อนนาที่ใหญ่และเยอะที่สุดขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับ ยุคปรับปรุงโฉมใหม่นะครับยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ แค่ป้ายไฟนี้ก็หลายหลายหมื่นนะครับเป็นแสนแล้วนะครับผมนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทครับผมยุคปรับปรุงโฉมใหม่ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ต้องการปลาช่อนนานะครับ ปลาดุกรัสเซียจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับ บริการ โดยนะครับเฮียหนุ่มรูปหล่อนะครับผมนะครับน้องชายที่แสนดีครับผมนะครับ สุดยอดมากครับผมนะครับนี่ครับทีมงานน้องๆนั้นแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทน่ารักทุกคนครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผม ต้องการปลาช่อนนาต้องการปลาดุกครับผมนะครับจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ ปลาช่อนแล่นะครับผม115 บาทนะครับผมนะครับ อันนี้ปรุงปลาช่อนครับ100 เดียวครับ100 เดียวนะครับปลาดุกแล่ครับผมโลละ70 บาทจ้านะครับผมนะครับ มีทั้งแบบหั่นแล้วแปรรูปเรียบร้อยครับผมนะครับนี่ครับปลาดุกนะครับ packing ไว้เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปปรุงอาหารได้เลยนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดนะครับผมนะครับ หรือจะไปทำแดดเดียวได้เลยครับผมนะครับ ถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับ115 บาทครับผมปลาช่อนแล่แล้วนะครับ ปลาดุก70 บาทนะครับปลาดุกแล่แล้วครับผม70 บาท น่ารับประทานมากครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นปลาดุกหั่นชิ้นเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ดุกหั่นชิ้น40 บาทครับผมนะครับ ว้าวว้าวว้าวถูกกว่านี้มีไหมครับผมนะครับ40 บาทจริงๆจ้านะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับกิโลกรัมละ42 บาทครับผม ไซส์นี้จะเป็นไซส์ย่างครับผมนะครับ ปลาดุกย่างนะครับผมส้มตำน้ำตกลาบก้อยนะครับผมซอยจุครับผมในครับ42 บาทจ้านะครับปลาดุกรัสเซียสวยๆนะครับผมนะครับ ราคาเดียวกันหมดเลยครับผมนะครับ42 บาทนี่เป็นไซส์ใหญ่ครับผมนะครับ ไซส์นี้จะเป็นไซส์แกงไซส์ทอดนะครับผมนะครับ ว้าวนะครับปลาดุกใหญ่ครับผมนะครับดูครับ ราคาเดียวกันหมดเลยครับ42 บาทถูกกว่านี้มีไหมครับ ว้าว ดูตัวนี้ครับผมนะครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับ ผมไม่มิดนะครับผมนะครับ ปลาดุกใหญ่ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆดูครับผมนะครับ ยาวไม่ต่ำกว่า2 ไม้บรรทัดนะครับผมนะครับ 70 เซนครับผมนะครับ ใหญ่มากครับผม ปลาดุกรัสเซียตัวใหญ่ๆนะครับปลาช่อนนานะครับ สดๆสวยๆนะครับ ขอเชิญได้ที่ร้านแสบปลาแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทนะครับผมนะครับ ยุคปรับปรุงโฉมใหม่นะครับ เปิดตลาดใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะครับ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ วันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2567 ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมนะครับ ต้องการปลาดุกนะครับปลาดุก ต้องการปลาดุกรัสเซียนะครับปลาช่อนนาครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานนะครับผมนะครับ ก็ขอเชิญได้ที่ร้านแสบแพปลาน้ำจืดตลาดไทครับผมครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ